ปณะก็ วาหนานิอันว่าพาหนะทั้งหลายปัญจห้าอิติคือ กเรนุกาอันว่าช้างพางภัทวตีนามะชื่อว่าภัทวดีคจติย่อมไปปัญญาสายโยชนานิสิ้นโยชน์ห้าสิบทั้งหลายเอกทิวสังในวันหนึ่ง ทาโสอันว่าธาตุกาโกนามะชื่อว่ากากะคจติย่อมไปสัตถิโยชนานิ สิ้นโยชน์หกสิบทั้งหลายเอกทิวสังในวันหนึ่ง อัสสาอันว่าหมาทั้งหลายทเวสองอิติคือ เวลกังสีจาอันว่าหมาชื่อว่าเวลกังสีด้วย มุญชเกสีจาอันว่าหมาชื่อว่ามุญชเกสีด้วยคฉันติย่อมไป โยชนะสตังสิ้นร้อยแห่งโยชน์เอกทิวสังในวันหนึ่ง หัตถีอันว่าช้างนาลาคิริชื่อว่านาราคิรีคชติย่อมไป วีสติโยชนะสตัง สิ้นร้อยแห่งโยชน์ยี่สิบเอกทิวสังในวันหนึ่ง รัญโยของพระราชาอเหสูงได้มีแล้ว